เจ๊หงว่ะ
หมายถึง
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว
เจมส์
ใจเย็น
มัน
ดูแล้วสองแนววะ
คุ้น
มันน่ากลัว
เฮ้ยลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบโปโปโป
ลูกเจี๊ยบว่ะไอ้เหี้ย
เจี๊ยบ
อ๋อเหรอ
ไอ้
กูดึงจอหนีได้ไหมเนี่ย
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบหมดเลย
เอ้ยไม่น่าใช่โปรนะไม่ใช่
โอ้แต่ลูกเจี๊ยบทั้งแผงเนี่ยนะใส่
มันชื่อเดียวกันชื่อสแปม
เดี๋ยวเขาอาจจะใส่สร้อยเจี๊ยบก็ได้มาเล่น
เออ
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 คิดในแง่ดี
มองในแง่ดียืนนิ่งนี่เรียบร้อยนะ
ทำไมขยับวะ ยืนนิ่งกันเรียบร้อยนะ
ถ้ายืน ถ้ายืนนิ่งกันรู้เลย
เฮ้ย เดี๋ยว
ยืน
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปการ war guild การวิ่งทั่วไปที่ผมว่ามันเจอเหตุการณ์ เขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเยอะมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างยังไงก็จะรับชมคลิปนี้ครับผมก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
เออถ้าไม่มีไปยังไงอะเฮ้ยมี
สีแดงเนี่ย เอ้า
เหี้ยอย่าบ่นดิ
แล้ว
<laughs> มาเลย
พี่มอนดีๆนะพี่อย่ากดดันห้ามกดดันพี่ห้ามกดดันเลยนะโอเค
เออมึงไม่ต้องพูดอ่ะมึงเงียบไปเลย เจอกูแน่
เฮ้ยพี่
กูไปฝึกวิทยายุทธมา
แต่ผมลืมอะไรอย่างว่ะผมลืมเอาชูมาตัวนี้ไม่
อ้าว
โอ้โหกูโดนลองหัวเลยเฮียเอาเถอะ
เป็นไรไม่เป็นไร รีบไปหน่อย
เจมไม่ต้องห่วงพี่แกนี่ top 10ลีกนะเว้ยเจ้าฮ่องกง
เออเดี๋ยวกูจัดให้
เชี่ย
ปีแม่งออโต้
ข้างหน้าเสกนะข้างหน้าเสก
เฮ้ยมีเดี๋ยวเสก
เดี๋ยว ขอปาเสกก่อน ใครปาหมึกวะ
ปลาหมึกไปแล้วปลาหมึกไปแล้วปลาหมึกไปแล้ว ประกาศได้หน่อย
ไม่มันหมดชูพอดี
เที่ยมันหลบหุบ
เออขอบคุณ
เอ้าเดี๋ยว
เสกเสกเสก เฮ้ยเฮียเอา
ไหนพี่ เสกติดบนเฉย
ขอโทษ
ไหม
ไอ้เฮีย
เรียบร้อยพี่มนทำ MVP แล้วเจมโดนเสกข้างเดียวกัน
ไม่ใช่ก
ใจมา
ู
เอายัง ที่หนึ่งมันไอ้นี่จังวะ
โอ้ไม่โดน
โอเคเดี๋ยวไป
อ๋อแต่เออดี
ไก่ไปดิเขาต้องเข้าดิเอ้าเฮ้ยโดนได้ไงวะ
แย่งเกมหมดเลย
ใจเย็นพี่
ไอ้เฮียเอ้ยบาเลีย
เอ้า ชนอีก โอ้ขอเท้าแดงเท้าแดง
โอ้ โอ้สวยจังวะ
โอ้ไม่มีแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเอาขอไปเอาหมึกก่อนเอ้ยไปเอาชูนั่น
เป็นหมึกแม่งแปลงเป็นหมึกได้ด้วย เฮียกู
โอ้จริงๆไม่น่าทันละมั้งจริงต่อให้มีคนก็ไม่น่าทันละมั้งเจม
แม่ง
เออ
แต่ครั้งที่แล้วไปส้มแม่งมีหลายกิว
เฮ้ยแต่ถ้าไปม่วงแล้วมีคนอ่ะอาจจะติดก็ได้นะผมเขาบอกมีอ่ะ
หรือว่าสปีดแต่มีทางเลือกสุดท้ายคือสปีดเทลเจอแน่นอน
เพราะนิทานเนี่ยวอลไม่ทันละตอนเนี้ย คนน้อยขนาดเนี้ยเอาไงอ่ะ
อืม ก็ไปม่วงลองกดม่วงถ้าม่วงไม่เจอก็สปีดเทล <laughs>
ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
มาว่ะ
แล้วด่านนี้กูตั้งแต่กลับมาเล่นกูแทบไม่ได้แทบไม่ได้เล่นเลย
อ่ะพี่ไม่ได้ฝึกมาหรอ
มา เฮียดัดเหลืองกูแค่60เองนะเนี่ย
โอ้โหนี่ก็น้อยเหมือนกันว่ะ ไม่เป็นไร
นำก็จริงอะแต่แบบ
อืม
ไม่คุ้มอะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเล่นยังไงวะด่านนี้กูจำไม่ได้วะตั้งแต่สมัยกิจกรรมแล้วอะ
โอ้โหเฮียดันไม่พอว่ะ โอ้
โอ้ดัดมันไม่พอจริงเนี่ย
ไม่พอไม่พอ
ดัดเหลือง60ไม่พอหรอก
น้อยไป โอ้โห
เออ
ไงดีวะเนี่ย
โอ้ดัดไม่พอ ทำไมตัวกูหมุนวะ
เอา กู
ไม่เจอว่ะ เดี๋ยวเราไปรอวอลสีอื่นนี้ก่อนแล้วค่อย
บาสปีดเทลพี่
วอแดง
มาใหม่
เออ
ต้องวอแดงถ้างั้นอะ
วอแดงก็ได้พี่
เพราะว่าเมื่อกี้มี
อันนี้ดูเราว่างกันบ้างเนาะ
ว่างดิ
เอาเลย
กูต้องแคร์ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยยังไงก็ติดอยู่แล้ว
แคร์ทำไมอะ เออ แล้วโอ้โหผมก็ต้องมานั่งเดาอยู่ดีอะอย่างนั้นอะ
โอ้โหแล้วฝั่งแม่งเอาไฟฟ้ามาแจกอะไรทีมกูวะเนี่ย
เอ้าเฮ้ย
นั่นนะผมเรียนนะเมื่อกี้
เอา
ไอ้เหี้ยเพนกวินไอ้สัตว์แดดกูหมดโอ้โห แดดกูหายหมดเลยโอ้โห ไม่ได้เกรดเลย
เกตละไม่อยู่ละ
กูโดนเพนกวินโอ้โห
เดี๋ยวผมชนมันให้พี่ผมชนมันให้
เฮ้ยเอ้าเกาหลียังเอ้ยสมกงยังไม่แก้เหรอเนี่ย
ขอบคุณที่ชน ขอบคุณ
โอ้เทมสองก็
โอ้โห
โอ้เต็มสอง
ซวยวะอันนี้ ต้องขึ้นมาหน่อยละ วินแตก
ขึ้นไม่ได้ว่ะแม่งกูเกรดอย่างช้าเลยโดนเพนกวิน
ได้พี่แฟรี่พี่แฟรี่ขึ้นมาได้
เดี๋ยว
ปลาหน่อยปลาหน่อย
ปืนใหญ่โป้ง
ไม่มีได้เหตุ
อุ้ยโอ้โห
อย่าได้
อุ้ยโอ้โหได้โดนล็อก
คู่ล็อกคู่
หูล็อกหู
ล็อกงู
เฮ้ยนางฟ้าไปวิ่ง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 
วิ่งไปวิ่งไปพี่
ไป
จบไปกู
ไปไป ไป ไปนางฟ้ายิงปืนใหญ่โป้งเอาเฮียไอ้ยิงโดนเด้งโอ้โหกูอย่างควายเลยเฮีย
กุญแจไม่ออก
กูยิงโดนเด้งเจ๋งว่ะ
หมายถึง
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เฮียเอ้ยเดี๋ยว
เจมส์
ใจเย็น
มัน
ดูเล็บสองแนวเหรอ
คุ้น
มันน่า
เฮ้ยลูกเจี๊ยบ
โป
กลัว
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบโปโป
เปล่าวะ
ลูกเจี๊ยบว่ะไอ้เหี้ย
โป เจี๊ยบ
ฮะเหรอ
ไอ้เหี้ย
กูดึงจอหนีได้ไหมเนี่ย
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบหมดเลย ทำไมปั๊ม
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้
นี่ไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ย
โอ้
รวยแล้วไง
ลองหัวให้ตรงกลางลองหัวให้ตรงกลาง
มันไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นๆโอ้ยแล้วมันพุ่งไปนู่นแล้วเน็ตดูดิเน็ตดูโอ้โหเน็ตเร็ว
กูดึงจอหนีได้ไหมเนี่ย
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบหมดเลย
เอ้ยไม่น่าใช่โปรนะไม่ใช่
โอ้แต่ลูกเจี๊ยบทั้งแผงเนี่ยนะใส่
แล้วมันชื่อเดียวกันอะชื่อสแปมอะ
เดี๋ยวเขาอาจจะใส่สร้อยเจี๊ยบก็ได้มาเล่น
เออใช่ใช่
เออ
เออ
คิดในแง่ดี
มองในแง่ดี
ใช่ทำไมขยับนี่รู้เรื่องเลย
ยืนนิ่งนี่เรียบร้อยนะ
ทำไมขยับอะ ยืนนิ่งกันเรียบร้อยนะ
ถ้ายื ถ้ายืนนิ่งกันรู้เลย
เฮ้ย
ใจตัวเอง
เดี๋ยว
ยืนนิ่ง
โอ้โห
ได้เหรอ
กูเห็นชื่อกูก็
วิ่งเลย วิ่งเลยอย่าพลาดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวปิงเปล่ามองในแง่ดีคือเราปิง
เออมองในแง่ดีเขาปิง
ก็แย่แล้ว
โอ้โหไม่ปิงแล้วจังหวะนั้นน่ะ
ไม่น่าใช่หรอกไม่มีหรอกโป๊อะ
มี
วิ่ง
เฮ้ย ใช่หรอ
เหี้ยกูได้มือมาจากไหนวะ
อาจจะแบบมาให้แต้มก็ได้
อ๋อเออ
มาปั๊มแต้มให้อีกคิวหนึ่งอะไร
โอ้
เออใช่ใช่ใช่เออ
คิดในแง่ดี
แต่กูว่าไม่
กลัว กลัวว่าไม่เหรอพี่
เอ้ยไม่ต้องปาเทมใส่กันนะวิ่งไปอย่างเดียว
ไม่ปลาหรอกไอ้เหี้ย
ใครจะปา
เผื่อมันตั้ง
ดูมันยืนแบบดูดิมันยืนแบบ
วาร์ปไว้ เอ้ยเกตชนวันนี้
เฮ้ย โอ้ยไม่ว้าว่ะโอ้ยโอ้โหเขาคนดีว่ะเอ้ยอาจจะไม่โปรหรอกเขาอาจจะแต่งมาหลอกเราจริงๆไม่มีหรอก
เอ้ย ไอ้เหี้ย
ยังไม่ถึงรอใกล้ถึงแล้วค่อยวาร์ปเลย
ยังไม่ถึงเอาเหี้ย
ประมาณ1 นาที
กูพลาด
10ลองดูกันลองดูกัน หรือไม่ก็แบบ1
ไม่
นาที 5ก็น่าจะวาร์ปแล้ว
ไม่ว้าเราอย่าไปมองในแง่ร้ายขนาดนั้น
เฮ้ย เขามาให้มั้ง
ลอง
เออ
ไม่
พี่เข้าดิพี่เข้าเลยเข้าเลยเฟิร์ส
ไม่ใช่มัน น่าจะให้เราเข้าแล้วมันก็ค่อยวาร์ปตามเปล่า
โอ้ยไม่ว่ะ
อ๋อเอ้ยไม่วาร์ปว่ะ
โอเคไม่มาดีแล้ว
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยแสดงว่าเขามายืน
เอ้ยมัน
ตกใจ
ชนด้วยเอาเฮ้ย
แสดงว่าเขามายืนปั๊มอีกกิวหนึ่ง
เอาเหรอ
อ๋อแสดงเออ
อ๋อ
เราเจอไง
อาจจะไม่ได้โปรอาจจะ
ดีดีเออ
เล่นสี่
กูว่า
อ่ะคิด
เครื่องอะไร
ไม่
อ่ะ
อย่างนี้
กูว่าเอาจริงๆป่ะทีมเราอะเหี้ยน่าโดนด่าที่สุดละใน
ใช่ไหม
รวมทั้งหมดในการมองวันเนี้ยเพราะว่า
ใช่
เราเป็นเศษแล้วเราก็ไปแทรกแต่ละคิว
<laughs>
ไอ้เหี้ยน่าโดนส้นตีนที่สุดแล้วนะกูบอกเลย ตั้งแต่วอแดงไอ้เหี้ยวอม่วงอีกไอ้เหี้ยเขาบอกว่า2คิวเสือกเราก็เป็นคิวที่3แล้วไปแทรกเขาอีกไอ้เหี้ยไม่โดนด่าก็บุญแล้วนะ
เออ เราบอก
โคตรโหดอะบอกเลย
ไปเจอ เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเพนกวิน
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ได้เตรียมกันเนาะ
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
ไม่ ไม่เตรียม
จุดจุดจุดคืออะไรวะ
ตัวจุดๆเลย
แล้วเขาจะกดมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อืม
กดมาปั๊มไงพี่ไม่ปั๊มก็โปรอะมีเพียงเนี้ยแต่
ประเด็นอะคือ
อืม
ประเด็นคือถ้าโปรก็น่าจะใส่เราไปแล้วปะ
เออ
เฮ้ยเขาเห็นเป็นอาจจะเห็นกิวบายเจมทันนี่หว่าไม่วาร์ปใส่ดีกว่างี้ป่ะ
ไม่หรอกมั้งแต่
โอ้
question mark อยู่นะ
ไม่มี
ให้มันมีแต่ด่านนี้เหรอ
ไม่มาร์ค เฮ้ยจำตัว
<laughs> ไม่รู้
อันนี้สอง
อะไร
โอ้โหลองหัวกู
โอ้ยกูยังโดนอีกเหรอ
หัวจะปวด
อุ้ยอ๋อ
แม่งเจอแต่ด่านนี้ เฮ้ยเอาบาเรียไปบาเรียไป
โอ้ยหัวเด้ง
เทมไม่โดน
เฮ้ย
หัวเด้งแม่ง เกียรจะเต็มแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยอีกแล้วหัวเด้ง
โอ้โหไม่เจ็บ บาเรียไป
เออ
ผม ร้องหัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลายตากับเพนกวินแล้วเนี่ยกูไหนกวินจริง
แม่งเหมา item หมดเลยว่ะ
อันไหนกวินจริง
วิ่งแทบไม่ได้เก็บ
เออไม่รู้ว่า
กวิน
item เลย
ไหนวิ่งจริงวิ่งปลอม
ปลอมวะเนี่ย เออเฮ้ยเดี๋ยวกวินเฮ้ยระวังพี่
โอ้ย
เดี๋ยวระวังเพนกวินดูดีๆนะ
โอ้
เฮ้ย
เจ็ดเค
กูลองหัวอีก
ไม่พอดีอีก
เฮ้ย เหินตกอีก
โอ้โหเอ้ยมันใช้ไอ้ปืนใหญ่ไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยผีงู ปลาผีงูไป
ไปเลยไปเลย
ใช้ได้แต่ต้องตรงขอบต้องชนกับบล็อกก่อนนะ
มันลงหนึ่งเอ้ยลงสองแล้วกูขึ้นแสง
ชนตรงอันนั้นน่ะ
ไอ้เฮียเอ้ยโอ้โหรอด
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ยแล้วใครวางแดงเอาเฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยที่8ได้ไงวะจากที่1
<laughs> พี่ต้องคิดไปก่อนเดียวต้องมีได้อยู่แล้วแหละ
สวัสดีครับชื่อวิน ชื่อวิน
ไม่ แต่แม่งใส่แผ่นกวินมาแม่งมองแม่งยากว่ะแล้วเด้งหัวเหยียบหัวเอาชิบหายเลย
เฮ้ย เออมองยาก คือเทมสองเราจะหลอนเลยว่ามันกวินหรือเปล่าวะ
เนี่ยพี่มนต์อาจจะ assist เพิ่มพุ่งก็ได้นะพี่ด่านนี้
โอ้โห
เอออยากจะรู้เหมือนกันอะ ว่ามันจะติดให้หรือเปล่า
หัวเด้ง
พุ่งพุ่งไม่พุ่ง
ไม่ดี
โอ้ยเกือบไป
โอ้ยเอ้าติดขอบอีก เนาะ
ติดพัสดุ
ติดพัสดุ
โอ้
ติดขอบ
แม่ง
เออ หนักวิ่งส่งด่วน
ติดอะไรไม่ติดติดพัสดุ โอ้ยเหี้ยกูโดนอีกก็
เฮ้ย
ระวังนะระวังนะ
โอ้โหเหี้ยเกรดกูเต็มอีก
ระวังระวังระวัง
วิ่งตรงแล้ว
เฮ้ยไอ้เฮียเอ้ยแม่งวิ่งโผล่ออกมาจากประตู เค
ไป
แล้วมึงจะมาชนกูทำไมเนี่ย
เลนอย่าไปชนพี่เขา
คนอะไรพี่ผมนำไปแล้ว
มึงอะ ไอ้ไป
ไอ้มาเรียไอดอล
ไอ้เจมส์พี่ฟองแม่งเกตม่วงวิ่งชนกูเนี่ยเป็นปลาอยู่เนี่ย
ผมว่า
พี่เข้าไปทันพี่เข้าไปทันพี่
ทันที่อะไรกูเป็นปลาตอนนับ8แล้ว
น่าสงสารที่ฝ่าย
เออไหนเจมเราไปตามห้องดิ
โดน เนี่ยห้องกิ้งก่าเนี่ยอะไร YouTube อะไรเนี่ย
อันนี้ด่านใหม่ปะเนี่ย
ด่านแม่หมึกมาโหดครับหมึกม่วงหมึกม่วง
หมึกม่วงอ๋อ
พี่หมึกม่วงพี่วิ่งขึ้นไปชนเลยนะพี่หมึกมันจะดันไป
กูรู้
ได้
ข้างหน้า
ไอ้เหี้ยกูไม่โง่ขนาดนั้นไอ้สัตว์ด่านนี้กูเคยเล่น
<laughs>
กูเก็บเกรดละ
โอ้ยใครมันล็อกใส่กูวะไม่มึงเอ้ยมันมีคนเล็งเม้มใส่ผมพี่
ลองพี่
กูเก็บเกรดละ
ไอ้ไป ไอ้ด่านนี้มันปรับมาใหม่นะไอ้ไป ชนไฟฟ้าสีแดงมันจะได้เกรดเต็มเลย
ได้พี่เดี๋ยวผมชน
เกรดม่วงชนแล้ว
ไม่พี่เชื่อผมว่าไอ้ที่เดี๋ยวผมชนอ่ะพี่เขาจะเกลียดม่วงมาชนพี่
ไม่ได้ชนไม่ชน
เอ้ยแต่เกรดม่วงมันรอดไม่ใช่เหรอถ้าเกิดไฟฟ้าล่างมา
อ่ะบางอันรอดพี่
รอดพี่มนรอด
สามที
บางตัวลอกเหรอ
เหี้ยโอ้
ใช่ใช่บางอันรอดพี่บางอันรอด
ไอ้เหี้ยผี
เฮ้ยเล่นพี่มน
เฮ้ยเหี้ยเกือบแล้ว กูเกรดแล้ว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 
โอ้โหลองหัว
โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่มนกูอยู่ไหนวะ
กูก็ไม่คิดว่าจะมาในจุดที่กูต้องมาเล่นบอสแล้วเนี่ย
เฮ้ยแปลกใหม่ดีแปลกใหม่ไม่เคยเห็นเจมส์เล่นบอลเท่าไหร่
เออ กูก็ไม่เคยมานั่งเล่น
กูจะเล่นตอน
บอสอื่นอย่างนี้หรอก โห
เอ๊ะใครหมด
เอ้ยมึงจะมาลุมกูชนกูทำไม
ระวังระวัง
เฮ้ยไม่ได้พี่ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไฟฟ้า
โหไม่ทันมาตายแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึน
พี่เดี๋ยวผมกันพี่เองแป๊บนึง
เย็ด ทันปะวะเอ้ย เหี้ยเอ้ยเหี้ย
พี่เดี๋ยวผมกันพี่เดี๋ยวผมกันพี่
กูลืมไปถ้าเกิดเกตอยู่แล้วอ้าวโหเอ
อุ้ยนั่นไงพี่โดน้
พี่เดี๋ยวผมป้องกันพี่ระวังพี่ระวังพี่ระวังพี่มัน
ยจะชนกูดิ ระวังเหี้ยมึงหมุนกูอยู่เนี่ย
ผมกันพี่อยู่พี่ใจเย็นพี่ผมกันพี่อยู่พี่ระวังพี่มันมีตัวมา
โอ้ยไฟฟ้ามา
ทันอยู่พี่ทันอยู่ทันอยู่
ระวังพี่
ไอ้ที่หนึ่งแม่งวิ่งอยู่เลยเหี้ย
โอ้ ยกูสั่งพวกมึงไว้เหี้ย ให้กูเล่นดีๆดิ
เอาไงพี่
ระวัง
เอาไงพี่หลักฐานนะอยู่กลาง
พี่ระวัง
stream พี่เพราะว่าผมส่องพี่อยู่
เออมันส่องกูอยู่
เก็บเต็มแล้วพี่เก็บเต็มแล้วเก็บเต็มแล้ว
ปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บ
พี่
มาแล้วมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ย
เอ้ยไอ้ไป
พี่ระวังพี่ระวัง
ไอ้เหี้ย
พี่ระวัง
กูจะตายไอ้เหี้ยยา
พี่ระวัง พี่ระวังพี่
เอ้ยเอ้ยไอ้ไป
พี่ระวังพี่ พี่ระวังพี่
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วพี่
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ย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 
ไปเทพไปเทพ
เฮ้ยมันเร็วจังเว้ย
ไปอย่าดิ
พี่ระวังพี่
แค่กูวิ่งลำพังกูก็จะตายหายวะโอ้กูเหนื่อย
พี่ระวังพี่
เหี้ยเหนื่อย
พี่ระวังพี่ อะไรวะรอดได้ไงวะ
รอดได้ไงเหี้ยอะไรแม่ง
ผมคุ้มกันหลังให้พี่อยู่เนี่ย
คุ้มกันเหี้ยอะไร
ไปเรื่องไปเรื่อง